เชียร์ไต่แกไหลเจียหื่อก้วย มาทานหื่อก้วยกันค่ะ แม่นันทำเป็นไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว เพิ่งจะมีครั้งนี้นึกขึ้นได้นะคะ วันนี้เนี่ยกลับจากเรียนหนังสือจากจากกลับจากสอบภาษาจีนแม่นันมาทอดให้หนุ่มๆนะคะ ภาษาจีนแม่นันได้สิบเต็มสิบเลยนะคะ ขอบอก นี่จะให้ดูว่าหื่อก้วยของเราเนี่ย มันไม่เต่งตึง มันไม่เรียบเห็นไหมคะเขาจะมีรอยหยักของตัวปลาที่เป็นเส้นๆแล้วหลังจากเราทอดแล้ว เพราะว่าเราใช้เนื้อปลาสด ถ้าเรียบๆหั่นออกมาก็เรียบนั่นคือแป้งนะคะนะคะ แม่นันก็เลย นำวิธีทำมาให้ด้วยนะคะ วันนี้แม่นันจะมาสอนนะคะ ว่าวิธีการทำหื่อก้วยแสนอร่อยของคนจีนเนี่ยเขาทำยังไง มาดูส่วนผสมกันนะคะ ตัวหลักเลยนะคะ คือเนื้อปลาสดๆ แม่นันใช้ปลากรายนะคะ เพราะว่าแม่นันใกล้ตลาดบุญเรือง แล้วก็ในตลาดเนี่ยคุณทอมเนี่ยเจ้าของเขียงปลากรายเนี่ยเขาขูดปลากรายขายทุกเช้าสดๆเลยค่ะ แม่นันก็จะได้เนื้อปลากรายมา แต่ถ้าใครไม่มีหรือไม่ชอบนะคะ เราก็ใช้ปลาน้ำดอกไม้ก็ได้ ปลาอินทรีก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ แม่นันใช้เนื้อปลากรายขูดครึ่งกิโลนะคะห้าร้อยกรัมนะต้นหอมซอยนะคะ ไข่ไก่นะคะ วันนี้แม่นันได้ไข่แฝดมานะคะ โดยบังเอิญนะคะ โดยบังเอิญไม่ได้ได้กันมาง่ายๆ แต่ว่าถ้าใช้ไข่ไก่ฟองธรรมดา เราใช้ไข่ไก่เบอร์สอง เราจะใช้สองฟองนะคะ พอแม่นันได้ไข่แฝดมาในนั้นมีสองฟองอยู่แล้ว แม่นันก็เลยใช้ไข่แฝดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่นันจะแยกระหว่างไข่ขาวกับไข่แดงให้ดูนะคะ เราจะเราจะใช้เฉพาะไข่ขาวนะคะ ส่วนไข่แดงเก็บไว้ทอดนะคะ เก็บไว้เจียวนะคะ เครื่องปรุงก็มีเพียงผงเห็ด เกลือ พริกไทยและน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ เราจะมาดูวิธีการ แยกไข่ขาวกับไข่แดงกัน เรามาตอก เราจะใช้เฉพาะไข่ขาวมาดูกัน โอ้ โอ้ โอ้โห ไข่ขาวเยอะมาก โอ้ย เดี๋ยวไข่แดงทะลัก <laughs> ไข่ขาวเยอะมาก เราจะใช้เฉพาะไข่ขาว อุ๊ย มีไข่แดงอยู่ด้วย ไม่เป็นไรนะคะ เห็นไข่แดงไหมฮะ ฟองเริ่มเลยนะคะ เราแยกไว้นะคะ เราจะใช้เฉพาะไข่ขาว ทีนี้มาดูวิธีการผสมนะคะ ง่ายแสนง่ายไม่ต้องใช้เครื่องไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้นนะคะ เขาจะหนึบด้วยตัวของเนื้อปลาสดๆเองนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราใส่ส่วนผสมของไข่ขาวลงไปนะคะ ติดไข่แดงนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ จากนั้นเราใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย หนักพริกไทยนะ แม่นันหนักพริกไทย จากนั้นเรานวดเขาเข้าด้วยกัน แต่ก่อนอื่นนะเราอาจจะใช้พายนะคะ ตะล่อมเขาก่อน ให้เขาเข้ากันระดับหนึ่งก่อนนะคะ เนื้อปลาสดมาก แต่ถ้าใครขี้เกียจก็ใช้เครื่องก็ได้ค่ะ เครื่องผสมอาหารเนี่ยแหละ โถผสมอาหาร ใช้ตัวตะขอตีเหมือนตีแป้งอะนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่นันจะใช้มือนะคะ เทคนิคนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำแข็ง ไม่ต้องใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะ เราแช่ตัวปลาค่ะ ตัวเนื้อปลา แช่ให้เย็นเจี๊ยบเลย แล้วเวลาเรานำมานวดนะคะ เขาจะเหนียวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องพึ่งแป้ง ไม่ต้องพึ่งเครื่องผสมอาหารใดๆทั้งสิ้น นอกจากว่าเราทำเยอะจริงๆ เราใช้เครื่องช่วยนะคะ แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวแม่นันจะนวดให้ดูว่ามันแป๊บเดียวจริงๆ บางคนถามว่า เอ๊ะ แม่นันใช้ไข่แดงด้วยไม่ได้เหรอคะ เออ ด้วยความที่เมนูเนี้ย ปลาเส้นตัวเนี้ย เนื้อเขาสีขาวนะคะ เราก็เลยใช้ไข่ขาว แต่ถ้าเราทำตัวทอดมัน เราจะใช้ไข่แดงนะคะ เริ่มหนึบแล้วค่ะ แล้วเราก็ใช้ใส่ถุงมือก็ดีหน่อยนะคะ เวลาที่เราขูดเนื้อปลาลงอ่างอะค่ะ มันก็จะได้สะอาดสะอ้าน เนี่ยมันจะมีเหงื่อจากมือเรานะคะ ลงไปผสมในอาหาร แต่ถ้าเราใส่ถุงมือเนี่ย เหงื่อเราอยู่ด้านใน โอเค นะคะ พอเรานวดเขาได้แบบนี้แล้วนะคะ เนื้อเด้งๆแล้วนะคะ เราใส่ต้นหอมซอย เอาเฉพาะส่วนที่เป็นตัวใบเขียวๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็เคล้าเขาเข้าด้วยกัน ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือใส่ต้นหอม เพราะว่าเวลาที่เราทำเสร็จแล้วอะค่ะ เขาจะมีลายต้นหอมสวย แล้วก็อร่อยด้วย คนจีนชอบกินต้นหอมนะคะ เพราะต้นหอมมีประโยชน์ ชัง ตึงนังหะเจียชังนะคะ ชังคือต้นหอมสวยไหม สวยไหม เห็นไหมคะ ตัวส่วนผสมของต้นหอมและตัวเนื้อปลาเข้ากันละ เราใช้พายนะคะ กวาดเขาลงมารวมกัน เราแรปเขาไว้แล้วเข้าตู้เย็นไว้เลยค่ะ แม่นันจะเข้าตู้เย็นไว้หนึ่งชั่วโมง ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อตัวหื่อก้วยกันนะคะ โอ้ เย็นจิ๊บ เราจะตักตัว หือก้วยนะคะ น้ำหนักประมาณที่ขีดครึ่งนะคะ ขีดครึ่ง เยอะนะ ไม่ใช่ไม่เยอะ แล้วเราก็ เทใส่ตัว ฟอยล์ของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ ตัวไม้กลิ้งเบเกอรี่นะคะ ไม้กลิ้งแป้งนะคะ เป็นตัวช่วยนะคะ โดยการ ห่อนะคะ โดยการม้วนเข้าไปนะคะ ม้วนเข้าไป ทีเนี้ย ตัว ปลาข้างในนะคะ เขาจะเนื้อไม่เสมอกันนะคะ เราจะใช้ ไม้กลิ้งตัวนี้ช่วยดัน นะคะ ดันให้ตัวเนื้อเขาเข้ามาเสมอกัน แล้วก็ ยาว นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะ ส่วนเนื้อเขาก็จะเท่าๆกัน เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราม้วนเข้าไป จับให้แน่นนะคะ พยายามดันนะคะ ใช้ตัวนี้ช่วย แล้วเราก็ ม้วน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 นะคะ พอสุดปลายแล้ว เราบิด ตรงด้านข้างเขานะคะ บิดกระดาษ อย่าไปฉีกเขานะ บิด บิดแบบนี้ นะคะ ทั้งสองข้าง ให้สุดที่ที่ด้านข้างของเนื้อปลานะคะ แล้วเราก็บิด เสร็จแล้วก็หักตัว ตัวฟอยล์อะค่ะ นะคะ เก็บเขานะคะ เราได้หนึ่งอันแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราจะนำมานึ่งนะ เช็ดไอที่เกาะอยู่ตรงฝาให้แห้งนะคะ เราก็วางลงไปเลยค่ะ เราจะนึ่ง ยี่สิบห้า นาทีอย่างน้อยนะคะ ยี่สิบห้า นาที ใช้ไฟ กลางพอค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวตัวหือก้วย เขาฟู แล้วเขาจะดันตัว ฟอยล์อลูมิเนียมขึ้นมาแตกนะคะ เราจะจับเวลาเขาที่ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ นำที่เรานึ่งไว้นะคะ ขึ้นมาพักให้เย็น โอเค เห็นไหมคะ ตัว เนื้อปลาข้างในอะค่ะ เขาจะดันจนกระทั่งฟอยล์ตึงเลยเห็นไหมคะ เรานำขึ้นมา ไม่ใช่ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาพักบนตักแกรง ไม่นานเดี๋ยวนี้พูดเพี้ยนๆ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาแกะค่ะตั้งกระทะไว้แล้ว เดี๋ยวจะนำมาทอด โอ้โห ทางใจทางใจ หือก้วย แม่นันกำลังทอดหือก้วยนะคะ โอ้โห หอมมากมากเลย ทอดหือก้วย ทอดหือก้วยต้องทอดให้สีน่าทานแบบนี้เห็นไหมคะ สวยกำลังดีแล้วก็สังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าหือก้วยที่ทำจากปลาล้วนๆ ปลาแท้ๆนะคะ ผิวเขาจะไม่เรียบดึงนะคะ ผิวเขาจะเป็นเห็นไหมคะ มีรูพรุนๆ ขรุขระขรุขระนะคะ เพราะว่าเราไม่ผสมแป้ง พอไม่ผสมแป้ง เนื้อเขาก็จะไม่เนียนนะคะ ถ้าซื้อหือก้วยแล้วเนื้อเนียนเรียบกริบ อันนั้นผสมแป้งแน่นอนค่ะนะคะ อันนี้แม่นันทำเองไม่มีแป้งค่ะ หนุ่มๆชอบมาก อาโซตีบอก มามีโอแกบอ อุชุงบอ เพราะว่าเจียซึ่ง ถามว่ามีเศษเหลือไหมแม่นันอ่า น้องทามจะกินเลย นะคะ ทำออกมาได้สี่เส้นสวยๆ สวยไหม สวยมากนะคะ แล้วก็อย่าทอดให้ไหม้เกิน ให้ได้ประมาณนี้พอแล้วค่ะ อย่างนี้ค่ะ พอแล้วค่ะ พอละ นะคะ เดี๋ยวก็จะนำมาหั่น แล้วก็ เดี๋ยวจะนำมาหั่น แล้วก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะไปทำเมนูไหนนะคะ เอามาผัดกะเพราอร่อยมากๆนะ นำมาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อย ใส่ก๋วยเตี๋ยวอร่อย กินเล่นอร่อย โอ้โห สารพัดเมนูเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็น เดี๋ยวรอให้เย็นตัวแม่นันก็จะนำมาหั่น โอ้โห พังจ่าย พังจ่าย หือก้วยนะคะ ทำจากเนื้อปลากรายล้วนๆเลยนะคะ โอ้ น่าทานมาก ทำไมแม่นันไม่ใส่ตะแกรง เอ๊ะ เอาตะแกรงมาใช้อะ วางอย่างนี้ก็ได้ น่าทานที่สุด มาทำกันนะคะ แม่นันบอกสูตรไปหมดแล้วนะ ไว้ว่างๆแม่นันจะทำขายให้ค่ะ สำหรับพวกที่ขี้เกียจนะคะ <laughs> พวกที่ชอบทานอย่างเดียวแต่ขี้เกียจทำนะคะ รอแม่นันว่างๆ แล้วก็ อาจจะทำในช่วงที่เอ่อบ๊ะจ่างก็ได้ค่ะนะคะ หื่อก้วยหอเจี๊ยะ มีหอเจี๊ยะจิกเอียนะ มีหอเจี๊ยะจิกเอีย หอถ้วยแปะเอียหรือถ้วย หอถ้วยหอเจี๊ยะ เสกเหงียเงี้ยพังจ่ายพังจ่ายนะคะ น่าทาน น่ากิน สีสวย และที่สำคัญหอมมากๆค่ะ อร่อยหอม เดี๋ยวแม่นันจะหั่นให้ดูเนื้อในกันนะคะ ว่าน่าทานขนาดไหน เชียร์แต่แกไล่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 ทุย กึ่งกึ่งไล่ โอ้เนื้อเป็นสีชมพูเลยนะคะ เราไม่ต้องหั่นให้บางมาก หั่นขนาดนี้ค่ะกำลังดีนะคะ โอ้โห โอ้โห หอเจี๊ยะมาก หอเจี๊ยะมาก น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวให้ตากล้องชิมก่อนดีไหม เขาจะได้รู้ว่ารอบแต่ละรอบเนี่ยรอบนี้อร่อยกว่ารอบที่แล้วหรืออร่อยเท่ากัน อ่ะเชียร์ไก่อัง ไม่ร้อนแล้ว
อืมกลิ่นหอมออกมาเลยอ่ะ อร่อยมาก
หอเจี๊ยบหม้อ หอเจี๊ยบหม้อนะคะ หื่อก้วยทำง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นทำขึ้นมานะคะ แม่นันให้สูตรไว้เรียบร้อยนะคะ ทำง่ายแล้วก็อร่อย อร่อยจนหยิบชิ้นแล้วชิ้นเล่านะคะ ไม่พอนะคะ ขอบอกนะคะ เดี๋ยวแม่นันก็ต้องทำขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ย แม่นันกะจะไม่ทำแค่นี้แล้วค่ะ แม่นันกะจะทำทีเดียว สองโล สามโลแล้วฟรีซไว้เลยนะคะ เชียร์ไต่แกไล่ไล่ไล่มาชิมกันค่ะ มาชิมหือก้วยกัน อร่อยมาก นะคะ ลองทำกันดูนะ